ร้าน Elasticshop มีให้บริการเติมเงินเกมออนไลน์ทั่วโลก ลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ refund ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามลูกศรสีแดงลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมที่ช่องรับจ้างเล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่อีกแล้วเกมยักษ์ใหญ่ของค่าย Netmarble ที่โคตรน่าเล่นภาพกราฟิกสวยอลังการมากนะครับ ชื่อเกมว่า Arthdal Chronicles ใครยังไม่ทราบเกมนี้มันมาจากซีรีส์เกาหลีที่โด่งดังใครเป็นแฟนๆหรือ เอฟ ซี เรื่องนี้อยู่ บอกเลยว่าน่าเล่นจริงๆนะครับเอารูปภาพขึ้นมา นี่คือกลุ่มสมาชิกคนจริงการตลาดคนไทยอันดับที่หนึ่งบน Facebook นะครับ สามารถเข้าได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ไฟล์ พี เค ไฟล์ เอ พี เค อะไรต่างๆ พี ซี ดาวน์โหลดจะทิ้งไว้ให้ในส่วนคำแนะนำนะครับ เข้าไปติดตามเอาใครอยากเล่นอยากรู้นะครับอ่ะ วันนี้จะมารีวิวคลาสของสายอาชีพทั้งหมดให้ดูและจะพาไปจบในคลิปเดียวทั้งระบบของเกมแบบคร่าวๆ เพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับ ไปติดตามในกลุ่มเอาอ่ะเราไปดูเรื่องของคลาสอาชีพกันก่อน เข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แอดมินจะทำไว้ให้ในกลุ่มนะครับผมวิชาชีพ ตรงนี้ซึ่งแปลภาษาไทยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า คลาส ห้า สาย ห้า อาชีพนะครับ แต่ว่าอาชีพที่ ห้า มันปิดไว้อยู่ ไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้น ที่อาชีพแรกก่อนก็คือดาบโล่นักรบนะครับ สามารถเลือกเพศได้หมดเลย ชายหญิงเนี่ยอ่าระบบไม่จำกัดเพศนะครับ เลือกชายหญิงได้เราไปดูนักรบเพศชายกันก่อนตัวแรกนะครับ คลาสที่หนึ่ง อาชีพนักรบนี่คือภาพในเกมนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรน่าเล่นจริงๆนะครับผมมันคือระบบ Open World อย่างอิสระทั่วโลกฟาร์มของขายหาเงินขายได้เลย อารมณ์ประมาณพาลาดินดาบโล่ Knight Tank นะครับ ใครที่ชอบแนวนี้อึดถึกเถื่อนแนวหน้าของเพื่อนนะครับแนะนำเลยอาชีพนักรบ ในส่วนอาชีพต่อไปก็คือ Archer เลือกเพศชายหญิงได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวหลอยสายหลอยจอบหลอยนะครับ ยิงไกลแนะนำอาชีพนี้เลย นักธนู ภาพสวยจริงๆดูน้องน่ารักมากนะครับ ตาใสแป๊วเลย เนี่ยนะครับ ทั้งชายและหญิงเลือกเพศได้ ระบบเกมน่าเล่นจริง มันบังคับได้ ไอ ดี ละไอไอจอละ ไอ ดี นะครับ เล่นหลายจอไม่ได้เล่นหลายจอคงจะเป็นพวกใช้โปรแกรมอ่าสามารถแจ้ง report แบนได้นะครับสำหรับ Archer ต่อไปนะครับจะเป็นอาชีพนักบวชนะครับ เลือกเพศชายหญิงได้เช่นกันนะครับ อ่าเนี่ยมาดู ปึ๊บ อาชีพนักบวช อาชีพนี้ไม่แน่ใจว่าผสมผสานระหว่างนักบวชพร้อมกับ skill จอมเวทหรือเปล่า ผมยังไม่ทราบนะ เพราะว่าข้อมูลมันมีมาแค่นี้นะครับ ดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอหรือเข้าไปในกลุ่มจะชัวร์กว่านะครับ ระวังพวกบอทด้วยโปรแกรม ต่อไปอาชีพนักสู้นะครับ นักสู้ก็คืออารมณ์ก็คือมันก็คือ warrior ดีๆนั่นแหละนะครับ สไตล์แนวเดียวกับ warrior เลยนะครับ อาชีพนี้ คาร์ดนักสู้ warrior มันคือ warrior นั่นแหละ แต่มันใช้ขวานเฉยๆนะครับ อึดถึกเถื่อนควงหมุนตีแลนป้าพลังเลือดเยอะลุยเดียว ฆ่าบอสไล่ฆ่าคนต้องอาชีพนี้เลย เขาเรียกว่าสายเถื่อนนะครับ วอนี่เป็นอะไรที่ damage รุนแรงมากนะ ข้อเสียคือเขาจะตีช้านะครับผมสำหรับอาชีพนักสู้ อาชีพสุดท้ายปิดไว้นะครับผมอ่ะคุณสมบัติของเกม เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูก่อน มันคืออะไร มันคือระบบแย่งชิงอำนาจ ก็คือเขาบอกอยู่แล้วว่า Arthdal Chronicles มันมีอยู่ที่สาม Three Faction ก็คือ สาม กองทัพ สาม กองกำลังนะครับ หมายความว่า เวลาคุณเล่นเนี่ย มันจะมีให้เลือกฝ่าย เพราะฉะนั้นจะเล่นฝ่ายไหน ใครเคยเล่นยูกังมา ใครเคยเล่นคาบาว คาบาวมาจะทราบ มันจะมีสองฝ่าย ธรรมะกับอธรรม อันนี้เหมือนกัน มีสามฝ่ายนะครับ แล้วเราจะไปอยู่ในสงครามเราก็ต้องเจอกัน อ้าว โคตรน่าเล่นระบบสงครามเนี่ย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตอนมันทำสงครามกันนะ ตอนเขาวิ่งไล่ฟันกันนะ พระเอกหล่อมากนะครับ ดูนะ ในสมัยนั้นนักรบเนี่ยไม่น่าจะหล่อขนาดนี้นะครับ บาดแผลคิดถึงความเป็นจริง บาดแผลมันต้องเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดอ่ะ นะอันนี้เผ่า warrior นะ ภาพสวยมาก สาม เอ สุดยอดนะครับ อืม นี่นะครับ สามเผ่านะครับผม สาม สามพันธมิตร สามเผ่า อ่า จบไป เราไปดูในส่วนของการซับ การคราฟบ้านนะ มันจะมีพื้นที่เรื่องราว อันนี้จะเป็น เป็นพื้นที่หมู่บ้านต่างๆ หมู่บ้านอัสดง หมู่บ้านสันไปเหอ คาเฮนะ นะครับผม อ่า หมู่บ้านอะไรพวกนี้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ เราเข้าไปดูคลิปวิดีโอเขาทำไว้ละเอียดมากเลย เนี่ยนะครับ ตัวอย่าง ระบบเอาชีวิตรอดมีการ craft ของ craft อะไรเนี่ยนี่คือหมู่บ้านนะ อ่าของแต่ละหมู่บ้านอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเฉยๆเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ อ่าดีให้ดู น่าเล่นมากนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับระบบต่อไปนะครับนี่คือระบบบังคับเลือก เขาเรียกว่าระบบจัดการ อะไรเนี่ย คอนเทนต์นะครับ เหมือนการเลือกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการสมัครนะครับ มันเป็นภาษาเกาหลี ห้าคน อ่ามันเป็นภาษาเกาหลีบางทีมันแปลไทยไม่ค่อยตรงต้องไปรอทดสอบเล่นในเกมนะครับ มันน่าจะเหมือนระบบแรงกิ้งอะไรสักอย่างผ่านการโหวตของสมาชิกกองกำลัง จะถูกเลือกห้าคนผมไม่รู้ว่าไอ้ The Total Force นี่มันคืออะไรที่มีพลังมหาศาลเหมือน พี วี พี หรือเปล่านะครับอันนี้ส่วนในส่วนนี้จะเป็นระบบของการเลือกหน้าตา character ต่างๆนะครับ อันแรกมันเป็นบังคับเลือกมันไม่รู้ว่าคืออะไร ไปลองเล่นดูก่อนวันที่ยี่สิบสาม เอ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ผมผมไลฟ์สดรอติดตามเอาละกันกราฟิกสวยมาก ดูดิ นี่ character ในเกมนะครับ เอ้ย Engine ห้า ยู อี ห้า ป่ะ ส่วนมากจะ ยู อี สี่ ยู อี ห้า หมดนะครับสมัยนี้ ยู อี ห้า หมดแล้วนะครับ Unreal ห้า ดูดิ โอ้ย ชุดม่วงชุดเขียวสายฟรีรวยอีกแล้วนะครับเกมเข้าเยอะจริงๆติดตามแอดมินมานพไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน อย่างเดียวคือว่าคุณจะเล่นทันไหมขอให้ขยันเอาละกันนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นระบบของ World Boss บอสใหญ่ มันแปลพอแปลเป็นภาษาเกาหลีมันเป็นสำเนา ผมอ่านไม่ออกนะผมใช้ฟอนต์ Google Translate แปลเอานะครับคลิกขวาแปลไทยเนี่ย น่าจะเป็นบอส dungeon บอสแม่งดุเดือดน่าเล่นจริงๆเนี่ยผมเห็นแล้วอยากเล่นนะครับเกมแม่งเข้าเยอะมากเดี๋ยวเกมนู้นมาอีก เซนโซเนียอีกโชนิโคโอดิเซ่อีกโอ้โหเล่นไม่ทันแล้วนะครับเกมเยอะจริงๆแต่ละเกมมีแต่เกมน่าเล่นทั้งนั้นเลย นะครับ ดูดิ โอ้ยสุดยอดนะ เอาแบ่งๆกันเล่นไปแล้วกันนะครับเพราะเกมเข้าเยอะเหลือเกินยุคนี้เป็นยุคเติบโตของเกมจริงอ่ะเราไปจบด้วยสงครามเดี๋ยวมันจะเกินสิบนาทีนะครับเราไปดูระบบสงครามของเกมกันเลยนะครับสงครามอำนาจนะครับผมและระบบการอยู่รอดปิดท้ายนะครับไม่งั้นคลิปมันจะยาวไป นี่คือระบบสงครามเกมโคตรน่าเล่นเลยครับผม สามกองกำลังสามเผ่านะครับ วิ่งบวกกันแบบนี้เลย โอ้แม่เจ้า สุดยอดครับ มีรถถังด้วยอ่ะ มีรถเจาะบ้านด้วยนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ น่าเล่นมาก โอเค คลิปจะเกินสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปจบด้วยระบบการอยู่รอดนะครับ ปิดท้ายนี่คือระบบที่สายฟรีและสายลงทุนทุกคนจะต้องทำเพราะมันจะเป็นตัวเดียวที่สร้างรายได้และผลตอบแทนให้แก่ผู้เล่น หรือไม่จำเป็นต้องเป็น เอ็น เอฟ ที ก็ได้ ผู้คนที่เขาชื่นชอบที่จะเล่นแนวนี้จากแฟนซีรีส์มันหาได้ craft ปาล์มตกปลามาขาย craft ต้นไม้มาขายตัดไม้มาขาย ใครเคยเล่น New World จะทราบดีนะครับ ทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยต้อง ต้องไปทำด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นสายขยันโอกาสมาแล้วที่จะหาเงินจากเกมนี้นะครับผม ขุดแร่ตกปลาตัดไม้เอามาทำนู่นทำนี่ หรือขายเป็นกองกองกองละห้าสิบกองละร้อยร้อยบาทครับยาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ กลุ่มการตลาดสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะจบรายละเอียดเยอะมาก เอาเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับแอดมินทำไว้ให้เรียบร้อยยังไงก็ติดตามในกลุ่มสมาชิกคนจริงดีกว่า เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้เรื่อยๆนะครับ ติดตามไว้ เจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ เวลาน่าจะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป standby นะครับ โอเค แอดมินไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเก็บเลเวลแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ